ผมอายุงานแค่ สาม เดือน แล้วก็ออกรถคนเดียวด้วยครับ ครับผมวันนี้ก็มารับรถกับพี่ตั้มที่วิสารออโต้คาร์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆครับที่ให้ผมได้มีรถใช้ในวันนี้ครับผมอายุงานแค่ สาม เดือน แล้วก็ออกรถคนเดียวด้วยครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆครับพี่ตั้มให้บริการดีมากๆครับไม่ว่าจะเรื่องคำแนะนำคำปรึกษาพี่ตั้มให้ คำปรึกษาได้ตลอดครับพี่ตั้มคอยช่วยเหลือผมมาตลอดจนได้รับรถในวันนี้ครับไม่ผิดหวังจริงๆครับสำหรับพี่ตั้มครับใครคิดว่าจะออกรถมือสองแต่ยังกังวลใจอยู่ให้มาปรึกษาพี่ตั้มนะครับหมดปัญหาเรื่องกังวลใจแน่นอนครับใครคิดว่าจะออกรถมือสองให้มาหาพี่ตั้มหรือว่ามาหาเซลล์ที่วิสารออโต้คาร์ก็ได้นะครับผมว่าได้คำปรึกษาที่ดีๆแน่นอนครับต้องพี่ตั้มจริงๆครับ